สวัสดีครับพบกับ SMS Music อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเพลงนะครับซมซานแน่เพลงฮิตยอดฮิตนะครับในสมัยที่ครูเป่าก็เป็นวัยรุ่นนะครับเพลงนี้เนี่ยตอนที่ได้เจอคอร์ดครั้งแรกนะครับปรากฏว่าเป็นคอร์ดที่ยากมากนะครับก็จะอยู่ในคีย์ A flat นะครับก็จะมี A flat นะครับแล้วก็มี F minor นะครับแล้วก็มีเป็นคอร์ด D flat นะครับแล้วก็ E flat นะครับก็ยากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในตอนการเล่นนะครับตอนบันทึกเสียงเนี่ยนี้พี่เสกนะครับเคยบอกว่าก็ใช้คาโป้นะครับ ใน fret ที่หนึ่ง อันนี้ถ้าเราอยากเปิด YouTube ไปแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับก็ สามารถใช้ได้เพลงนี้เนี่ยมีคอร์ดไม่เยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือเพลงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในจังหวะที่จะบอกว่ากลางๆก็ได้นะครับเพลงก็จะมีอยู่สามระดับเพลงช้าเพลงกลางๆแล้วก็เพลงเร็วนะครับอันนี้ยังไม่ถึงขั้นเพลงเร็วนะครับแต่ก็สามารถเอาไว้ฝึกได้แต่ว่าอยากให้เริ่มฝึกจากเพลงช้าๆก่อนนะครับทีนี้เพลงนี้ก็จะมีอยู่สี่คอร์ด มีอยู่สี่คอร์ดในหลักๆนะครับเกือบทั้งเพลงนะครับแต่ว่าจะมีคอร์ดเสริมขึ้นมาก็จะมีคอร์ด B minor นะครับที่ว่าเสริมเข้ามานะครับอ่า สี่คอร์ดแรกก็คือคอร์ด G นะครับแล้วก็ไป E minor แล้วก็คอร์ด C นะครับแล้วก็คอร์ด D อันนี้เราหนีบคาโป้ที่หนึ่งนะครับเราจะสามารถเปิดเพลงซมซานจาก YouTube นะครับแล้วก็เล่นไปพร้อมกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่อยากหนีบก็ได้นะครับถ้ากรณีไม่มีคาโป้ นะครับทีนี้พอเราได้สี่คอร์ดนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาดูกันต่อไปนะครับก็คือว่าแต่ละคอร์ดนะครับก็จะมีอยู่สองห้องนะครับก็คือหมายถึงว่าต้องเล่นสองห้องนะครับถ้านับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามแล้วก็เปลี่ยนนะครับไป E minor นะครับ อ่าแล้วก็อีกห้องหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สาม สี่ หนึ่ง แล้วก็ไป D นะครับ อ่าหนึ่ง สองแล้วก็กลับมาที่ G นะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าคอร์ดวนนะครับก็ก่อนที่จะเริ่มฝึกเพลงซมซานเนี่ยลองฝึกเปลี่ยนคอร์ดดีดแค่นี้ก่อนนะครับดีดไม่ต้องเร็วมาก ยังไม่ต้องความเร็ว original ของเพลงนี้นะครับความเร็วจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อยสิบก็เนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เราดีดธรรมดาก่อนนะ ดูว่าเราเปลี่ยนทันไหมนะครับ E minor ยังไม่ต้องใส่ pattern อะไรนะครับอันนี้ดีดตรงอย่างเดียว อ่าหรือถ้าเราไม่ทันนะครับก็ช้า metronome ลงมาก็ได้สักแปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบก็ได้นะครับ เนี่ยเราฝึกเปลี่ยนคอร์ดก่อนนะครับอ่า G อย่างนี้นะครับ เปลี่ยนให้ทันก่อนนะครับมาแล้วก็ไป E minor อย่างนี้นะครับ อย่างละสองห้องนะครับอ่าหนึ่งห้องก็จะมีสี่จังหวะ แล้วก็ C อ่านี่ประมาณนี้นะครับก็ฝึกตามคอร์ดที่มีไว้ให้คอร์ดอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นท่อนฮุกนะครับท่อนที่บอกว่าอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเป็น E minor นะครับ อ่าสองห้องนะครับ แล้วก็ไป B minor หรือจะจับทาบก็ได้นะครับถ้าทาบได้ถ้าทาบไม่ได้ก็เป็น B minor ตัวนี้นะครับ ก็ B minor สองห้องแล้วก็ C สองห้องเหมือนกันนะ แล้วก็ไป D อ่าแล้วก็วนไปที่ E minor อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนดังโลกนี้ถ้าลองช้าๆใช่ไหมครับ ขึ้นทางทา จับทาบก็ได้ ก็ ท่อนฮุกก็จะมีคอร์ดชุดนี้นะครับเราก็จะต้องฝึกไว้สองชุดนะครับ เข้าใจสักคน แล้วก็กลับไปชุดคอร์ด G นะครับก็ผมแบ่งคอร์ดเป็นแค่สองชุดนะก็จะเรียกว่าคอร์ดของท่อน verse นะครับแล้วก็อีกคอร์ดหนึ่งก็จะเป็นคอร์ดของท่อนฮุกหรือท่อนคอรัสนะครับก็ไปลองฝึกคอร์ดก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้ pattern ที่ใช้นะครับอันนี้สำหรับมือใหม่หัดเล่นเนาะตีเป็น pattern แบบใช้ pattern ที่เป็น pattern เพลงเร็วหรือเพลงกลางๆก็ได้นะครับก็จะเป็น pattern ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงอย่างนี้นะครับอ่าตามคอร์ด พอเราเริ่มคล่องนะครับยังไม่ต้อง เร่งมากนะครับ หรือถ้าเราอยากจะเปิด metronome ไปด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ไปคอร์ด D อันนี้ก็เปิดมาสักสมมติว่าสักเก้าสิบอย่างนี้นะครับ สามสี่เนี่ยนะครับลง นะครับขึ้นขึ้นลงลงลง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 ขึ้นขึ้นลงอันนี้แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับ อันนี้ท่อนฮุก ลงลงขึ้นแล้วก็ B minor นะครับ อันนี้อีกเซตคอร์ดหนึ่งนะครับก็จะมีแค่สอง ก็ C เธอส่งยิ้ม ก็อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่แค่สองเซตนี้นะครับ ทานทา ยังไม่ต้องร้องก่อนก็ได้นะครับอันนี้ทำให้คร่าวๆว่ามันคือเพลงซมซานนะครับ ใคร แล้วก็กลับไปเซตเดิมนะครับ G อ่านะครับเราใช้ pattern ในการดีดง่ายๆก่อนนะครับจริงๆถ้าเกิดดีด original เนี่ยเหมือนในเพลงเนี่ยมันก็จะแบบ ยังไม่ต้องก็ได้นะครับดีดแบบนี้เหมือนกันนะครับรอเหมือนกันแล้วก็ไปเน้นที่เสียงร้องนะครับว่าเราร้องได้ตรงคีย์หรือเปล่าเนาะถ้าเกิดเราร้องไม่ตรงคีย์ก็อย่างที่บอกนะครับว่าดีดเทพแค่ไหนก็หายนะนะครับอ่าก็ให้ไปดีดให้ตรงก่อนนะครับไม่ต้องรีบแล้วก็เราสามารถเปิด YouTube ขึ้นมานะครับแล้วก็ เล่นตามไปได้นะครับอ่าเล่นตามไปกับพี่เสกได้นะครับก็ต้องหนีบคาโป้นะครับหนีบคาโป้นี้ถ้าเปิดขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้ผมก็เปิดไว้คร่าวๆ
หลับฝันละเมอ
อันนี้ในท่อนหนึ่งนะครับก็จะเข้าได้สามารถใช้ pattern นั้นได้นะครับ
หลับลงคราใด
นิดนึงเออเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะโดนแล้วแหละ อาจจะตัดช่วงนี้ออกก็ได้นะครับก็ไปลองฝึกดูนะครับมีคอร์ดสองชุดนี้แค่นั้นเองเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะเล่นให้ดูทั้งเพลงเลยนะครับแล้วก็ร้องไปด้วยว่าสามารถใช้ pattern นี้ได้จริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปอันต่อไปนะครับก็จะมีสองคลิปเพื่อในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องการสอนเผื่อว่าถ้าเกิดว่าคลิปที่เป็นเพลงนั้นอาจจะโดนแบนหรือว่าอะไรเนี่ยอย่างน้อยคลิปสอนนะครับก็จะได้เป็นความรู้นะครับที่จะลองเอาไปฝึกกีต้าร์ดูนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับเพลงซมซานก็มีเพลงอะไรก็ลอง request เข้ามาได้นะครับก็จะทยอยสอนเรื่อยๆแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเพลงที่เพลงฮิตแล้วก็อยู่ในเลเวลเริ่มต้นนะครับที่ลองฝึกเล่นได้โอเคลองดูนะครับฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวดูคลิปต่อไป